สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้อย Story คลิปนี้แม่น้อยจะมาเล่าเรื่องวัวขยันกับทุ่งหญ้าแห่งความหวัง ในทุ่งหญ้ากว้าง มีวัวน้อยชื่อบัวทอง มันมีนิสัยขยันและรักความสงบ มันชอบเดินเล่นและหาหญ้าสดๆกิน แต่บัวทองยังมีความฝันว่าอยากจะช่วยครอบครัวที่เลี้ยงดูมันให้อยู่สบายขึ้น แม้จะมีวัวตัวอื่นบอกว่า เจ้าฝันไกลเกินไป บัวทองก็ไม่ท้อถอยและตั้งใจฝึกฝนตัวเอง บัวทองขอคำแนะนำจากวัวผู้ใหญ่ที่ชื่อทองดี วัวผู้มีประสบการณ์ ทองดีสอนว่าการเป็นวัวที่ดีไม่ใช่แค่กินหญ้าให้มาก แต่ต้องอดทนและรู้จักวางแผนชีวิต บัวทองฟังด้วยใจจดจ่อ และเริ่มตั้งเป้าหมายในใจ ทุกวันบัวทองออกกำลังกายด้วยการเดินไกลและเลือกหญ้าที่มีคุณภาพสูง แม้บางวันจะเหนื่อยล้า แต่มันยังยิ้มและคิดว่า ความพยายามไม่มีวันทรยศใคร เพื่อนวัวบางตัวแอบชมในความตั้งใจของบัวทอง วันหนึ่ง เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมทุ่งทำให้หญ้าหายาก วัวในทุ่งต่างลำบาก บัวทองจึงตัดสินใจออกตามหาทุ่งหญ้าใหม่ ที่ไม่ถูกน้ำท่วม มันเดินทางไกลด้วยความอดทน แม้จะเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่ยอมแพ้ บัวทองพบทุ่งหญ้าเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ มันรีบกลับไปบอกเพื่อนวัว เพื่อนวัวต่างดีใจและตามมากินหญ้าด้วย บัวทองรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยครอบครัวและฝูงวัวให้ผ่านวิกฤตไปได้ บัวทองพบว่าวัวตัวหนึ่งชื่อดำแก้ว โดนลวงให้ออกจากฝูง เพราะเข้าใจผิด บัวทองช่วยพิสูจน์ความจริงและพาดำแก้วกลับมา ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของบัวทอง ทำให้มันได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ฝูงวัวเริ่มทำงานร่วมกันในการหาหญ้า และป้องกันอันตราย บัวทองกลายเป็นผู้นำที่ทุกตัวเคารพ มันสอนทุกตัวว่า ถ้าเราอดทนและร่วมมือกัน จะไม่มีอะไรที่ยากเกินไป บัวทองโตขึ้นเป็นวัวที่แข็งแรงและมีความรอบรู้ มันช่วยครอบครัวและฝูงอย่างเต็มที่ ทุกตัวในฝูงต่างรักและเคารพบัวทองที่ไม่เคยยอมแพ้และมีความซื่อสัตย์ เรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ในมุมมองของแม่น้อยคิดว่า ความขยันและความอดทนช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญสร้างความไว้วางใจจากผู้อื่น การทำงานร่วมกันและช่วยเหลือกันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ความคิดเห็นของทุกท่านล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อย Story ด้วยนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ